เฮ้ยมาเลย
ยังไม่ได้แดกแล้ววะ
ไม่
อะไรอ่ะ
ต้องปาดหน้าเค้กออก
โอ๊ย
กูเหยียดเลย
คุณขำมาก
ลำเพลิน
แล้วกูเห็นฉากเลยฉากอะไรวะ เฮ้ยนาย ดอก แล้วก็แดกเค้กติดผมเนี่ย ขนผมเต็มหน้าเค้กเลย
เฮ้ยดีด้วย
เออมีขนจริง
เออ ดอกพี่ตีนคนอะไรเนี่ย
ไม่ไอ้แดกไว้ทุกคนรักกันทุกคนต้องกินไง
เจ้าภาพแดกก่อนเลย
สวย
ปกติวายถึงเพื่อนผมไม่ใช่เหรอวะปกติวาย
เฮ้ย ได้ข่าวว่าไม่ได้ข่าวว่า มีกิจกรรมมาตรงนี้ด้วยนะ
เฮ้ยภาพอะไรปะเนี่ย
แล้วแต่
เอาแบบเบอร์
เฮ้ยตื่นเลย
ไม่ทำแล้วกูไม่ทำแล้ว
ลำลำเลย
เราไม่ได้ถ่ายรูป
ตกแล้ว
นี่นี่หลดอีกไม่เป็นไร
ลำให้มันตกอีกรอบหนึ่ง
พอเลิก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 ออกสิ
Happy birthday
ลำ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 
Happy birthday to you
ลำค่ะลำค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้กิน
Happy birthday to you
จะกินอีกเหรอ
เปล่า
จะกินอีกเหรอ
กินต้องกินต้องกินต้องกิน
เจ้าภาพ
อะไรเปล่า
โบ
Happy birthday to you
เอาไปเดี๋ยวก่อนจุดใหม่จุดใหม่แล้วก็ถ่ายรูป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 รวมถ่ายรูปรวมจุดใหม่แล้วก็ถ่ายรูปรวม
จุดไปเถอะกูว่าไม่ได้กินแล้วเป็น prop อีเค้กอันเนี้ยอีดอก
ไอ้นี่นะที่เขียน recipe นะ กินเถอะกินเถอะ
บอยพูดอะไรหน่อยครับ
เจ๊มีความสุขมากนะครับ
ก็ได้แต่ต้องมาหน้าเค้กออก
แล้วเหรอ
เกือบไปแล้วอวยพรหน่อยเร็วอวยพรหน่อยเร็ว
เออเออไม่ออก มีความสุขมากครับ
ก็ขอให้มีความสุข เหมือนเทน้ำเทท่าเหมือนที่เค้กเทมาเมื่อกี้ เออ
อย่าหัวเราะ
พี่อ้อม อวยพรเร็ว
ขอให้โบมีความสุขนะคะ มีความสุขมาก
เฮ้ยเธอ มีความสุขมากๆนะ
หืมหืม เจ๊เจ๊อวยพรเร็ว
กินเค้กระวังขนเข้าปากนะคะ มาถ่ายรูปเร็ว
Happy birthday มีความสุขมากๆ สวยๆรวย
ขอให้โบมีจิตสำนึกแล้วก็คืนสามีให้ฉันซะ ใครยังไม่ได้อวยพ ที่รัก
มีความสุขแล้วก็รักกันมากๆนะจ๊ะ คันคัน
ไอ้บอลถือแล้ว
เคยสองคน